สวัสดีค่ะ อยากรีวิวบ้างกลับมาอีกแล้ว วันนี้ขอเสนอตอนมาเปิดตู้เย็นกันเถอะ นี่นะคะ สืบเนื่องมาจากว่าพี่สาวเราเนี่ยทำงาน work from home มาแล้ว สอง เดือนเนาะ เราก็เลยอยากจะมาแชร์กันว่า สอง เดือนเนี่ยที่บ้านที่คอนโดเราเนี่ยตุนอะไรเอาไว้บ้างนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่มา สอง เดือนแล้วนะ อันนี้มาเพิ่มนะว่าแบบว่าเออ เราจะได้สะดวกสบายกันว่าแบบอ่าจะได้ไม่ต้องลุกไปไหนกลางวันมีอะไรพร้อมสับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาในการทำงานนี่ทำให้มันดูดีนิดนึงและอีกอย่างนึงคือเราไปสอยตู้เย็นมาใหม่ใช่ไหม เราก็เลยอยากจะมาอวดกันนิดนึงอ่ะเรามาเริ่มกันเลย ช่องนี้ช่อง แช่แข็งนะในนี้มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวค่อยๆสอยออกมาให้ดูทีละอย่างนะจ๊ะ ในช่องอันนี้นะคะเขาเรียกช่องรองฟิชใช่ไหมมันก็จะเย็นหน่อยนะเราก็จะใส่ในสิ่งที่แบบ มีต้องต้องการความเย็นแต่ไม่ต้องการความเย็นจัด อันนี้คืออร่อยมากคุณถั่วแระญี่ปุ่นนะ เอาไว้กินตอนกลางคืนนะ เพราะว่าพลังงานมันไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีคอเลสเตอรอลแต่จะมีความมีโซเดียมนิดนึงนะ แต่ว่าแก้หิวได้เลยนะคุณ อันนี้ไปสอยมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นราคาไม่แพงด้วยถั่วแระญี่ปุ่นดี งานดี ไม่ต้องเวฟด้วยถ้าไม่อยากกินแบบร้อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเค็มมาอยู่แล้ว ไม่ต้องโรยเกลือเพิ่ม แล้วก็อันนี้เพิ่งไปสอยมาก็คือเอ่อเฉาก๊วยนะจ๊ะ นะพี่สาวฉันนางบอกว่ามันหนุบหนับดี อันนี้อร่อยยี่ห้อนี้อร่อย มีอะไรอีกอ่านี่มีนัตโตะด้วยนัตโตะก็คืออันนี้ของเราเองไม่ใช่ของพี่สาวเรา อันนี้เอาไว้แบบ เอ่อถั่วหมักอ่ะคือมันจะทำให้แบบช่วยย่อยด้วยนะช่วยถ่ายอะไรเงี้ยค่ะ ดูแลลำไส้ บางคนเขาบอกว่าถั่วหมักมันเหม็นใช่ป่ะแต่สำหรับเราเราชอบมากเลยอ่ะแล้วก็ราดซีอิ๊วนิดนึง ข้างในคือมันจะมีพร้อมอยู่แล้ว มันจะมีซีอิ๊วนิดนึงซีอิ๊วญี่ปุ่น แล้วก็มีแบบมัสตาร์ดอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะคลุกเคล้า แล้วก็ในนั้นก็จะมีมีอะไรอีก ไส้กรอกแน่นอนว่าคนอยู่บ้าน ต้องการอยู่แล้วก็คือไส้กรอกเซเว่น ต้องมางานไส้กรอกต้องมานะจ๊ะ ไหนเธอซ่อนอะไรไว้อ่ะอันนี้ชาชาของนางชาของพี่สาวดิฉัน แล้วก็คิมชีขาดไม่ได้นะจ๊ะคิมชีมีสองถุงสามถุงนะ นี่ยี่ห้อนี้อร่อยนะคะ ไปได้มาจากท็อปอร่อยดี นี่ นี่ เสร็จไปแล้วชั้นรองฟรีซนะคะ โอเค อ่ะต่อมานะจ๊ะชั้นนี้ก็คือจะเป็นของชั้นที่แบบพร้อมรับประทานนะจ๊ะ กล่องๆทั้งหลายการซื้อ Tupperware มีประโยชน์ก็ตรงนี้แหละ ก็คือมันจะเก็บได้เป็นระบงระเบียบ แล้วก็เข้าล็อกได้นะคะ ข้างในสองอันนั้นอ่ะเป็นผลไม้ อันนี้ก็ผลไม้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้สำหรับคนที่แบบอยู่บ้านใช่ไหมทำกับข้าวกินเองคือเลิศเก็บไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นเมื่อวานต้มสุกี้ เราก็เก็บเอาไว้กินได้อีกต้องสองมื้อนะจ๊ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่ไก่ อ่ะ ต่อมาไหนชั้นต่อมา อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบอูด้ง เฮ้ย จะบอกว่าอูด้งอันนี้อร่อยนะ ไปสอยมาจากท็อปด้วยเหมือนกัน อูด้งอร่อยนะคะ แล้วก็จะมี อุ้ยแอบมีชิกุวะด้วยเพราะว่าทำสุกี้อะเนาะ เอาไว้ใส่ตอนแบบน้ำเดือดเดือด แล้วก็อันนี้ที่เราทำเองก็คือ เอ่อ ผักดองนะจ๊ะ ผักดองเกาหลีเหลือแค่นี้แล้วว่าจะหมดแล้ว ไหนดูซิด้านในมีอะไรอีก เห็นไหมพร้อมไหม อยู่บ้านอย่าคิดมาก มีอะไรพร้อมรับประทาน แล้วก็เลือกที่ดีต่อสุขภาพชั้นนี้เราเรียกว่าเป็นชั้นสุขภาพนิดนึงละกัน เอาชิกัวเอามาก่อน อันนี้ชิกัวไม่นับ แล้วก็อันนี้เป็นซุปข้าวโพด อ่า ด้านในมีอะไร ด้านในขาดไม่ได้เลยคือ โกจูจังนะจ๊ะ ของต้องมีนะ แล้วก็อันนี้เรา อันนี้ไม่ได้แอปนะ อันนี้กินอยู่แล้ว ซื้ออยู่แล้ว ก็คือเป็น เป็นคิวมินซี เป็นขมิ้นชันค่ะ อันนี้เขาบอกว่าดีต่อตับไตนะ แล้วก็อันนี้ตัวใหม่มา ก็เลยไปสอยมา เดี๋ยว เดี๋ยวมันล้ม รื้อออกมาก่อน อันนี้ที่ เอ่อ นางชื่ออะไรนะ เดี๋ยวฉันไปหาชื่อก่อน อันนี้ก็คืออันที่คิมซูยอนเป็นพรีเซนเตอร์นะจ๊ะ คามูชิ คือพูดตรงๆเลยว่ายังไม่เคยกิน ซื้อมาเพราะว่าพรีเซนเตอร์ล้วนๆอะยอมรับ คามูซีนะคะ เป็นน้ำวิตามินซี คิดว่ามันก็น่าจะดีต่อสุขภาพแหละ แล้วก็ชอบพรีเซนเตอร์จบจะบอ แล้วก็ด้านในมีอะไรอีก อ่ะ โยเกิร์ต ของมันต้องมีนิดนึงโยเกิร์ต เพื่อการขับถ่ายที่ดี แบรนด์นะจ๊ะ น้ำดื่ม น้ำด่างนะ แล้วก็อันนี้ อุ๊ย อันนี้ อันนี้ขอแนะนำ อันนี้อร่อยมาก อันนี้น้ำเลมอน อันนี้ไม่มี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ sugar free ใช่ไหม เออ zero sugar แล้วก็มีวิตามินซี แล้วก็แบบเอาไว้ดื่มเวลาที่แบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดับกระหาย แล้วก็สดชื่นด้วย แล้วก็มีประโยชน์ด้วย แล้วก็ เอ่อ ไม่มีพลังงานสูงมากอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูก่อน นี่เห็นไหม ศูนย์แคล รสนี้อร่อย ส่วนรสนี้ <laughs> รสนี้ซื้อมาลอง ลองแล้ว อันนี้แล้วแต่คนเนาะ อันนี้อ่ะเก็บดีกว่า <laughs> ไม่ไปต่อ รสนี้ไม่ไปต่อ แต่รสนี้แนะนำก็คืออร่อย อร่อยเลย ซื้อต่อ นะจ๊ะ แล้วก็ข้างในก็จะมีพวกแบบ เออ อันนี้ อันนี้เพิ่งออกใหม่มาเมื่อไม่นานนี้นะ เป็นน้ำ อ่า เซเลอรี่ ไม่ได้เหม็นอย่างที่คิด อันนี้พูดตรงๆ คือดื่มได้ ไม่ได้แบบดื่มยากขนาดนั้นนะจ๊ะ มันดีต่อสุขภาพด้วยน้ำเซเลอรี่ แล้วก็จะมีน้ำผลไม้ แล้วก็มีนมด้านในนะจ๊ะ เห็นไหมบอกแล้วว่าชั้นนี้เป็นชั้นของสุขภาพ เมื่อเรามีชั้นสุขภาพไปแล้ว เราก็ต้องมีชั้นแห่งความบันเทิงของตัวเองด้วยเหมือนกัน แหม ใครมันจะมารักสุขภาพได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะเนาะ มันก็จะต้องมีแบบตอบโจทย์ตอบสนองความแฮปปี้ของตัวเองบ้าง แน่นอนว่าเงาะน้ำเชื่อมนี่คือเลิศนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นเจลลี่ของนางของพี่สาวที่ฉันเอง แล้วก็น้ำต่างๆ อ๋อ อันนี้เป็น อ่า ที่เช็ดหน้านะจ๊ะ และข้าวเราหุงข้าวไว้เพื่อเอามาอุ่นกินได้ภายหลังนะจ๊ะ ข้าวค้างคืนใส่ตู้เย็นทานได้ แต่ว่าไม่ต้องค้างนานนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สด แต่ว่ายุคนี้เนาะอะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะจ๊ะ หุงข้าวไป อันนี้ทำน้ำเชื่อมเอง อ่า เลิศ อ่ะ ชั้นนี้ไม่สุขภาพแล้ว อันนี้เพื่อความบันเทิงล้วนๆ โค้กเอ่ย โค้กหนึ่ง เอ่อ ชาเขียวหนึ่ง เครื่องดื่มที่มีโซดาหนึ่ง และก็ใดๆที่ไม่ออกชื่อหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ ต่อมา เอาไว้ดับกระหาย ชั้นนี้เอาไว้ดับกระหาย ต่อมาชั้นนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ เอ่อ อาหารการกินเลยนะจ๊ะ จริงๆแล้วช่องนี้เขาเอาไว้ช่องแช่ผักแช่ผลไม้ใช่ไหม แต่เราเอามาแช่พวกแบบว่าที่มาร์กหน้าต่างๆ เป็นเพื่อความงามล้วนๆ มีของกินเล็กน้อย เอ้ย อันนี้ อันนี้จะบอกว่าอันนี้อร่อยนะ ก็คืออันนี้อยู่ท้องอยู่นะ ก็คือเป็น เอ่อ พุดดิ้งถั่วเหลือง เอาไว้ดูดดูดดูดได้ ใช้ได้อยู่ แล้วก็พวกมาร์กหน้าต่างๆนะจ๊ะ แม้มีมาร์กหน้ามาร์กตาด้วย <laughs> แอบมี แอบมีช็อกโกแลตเอาไว้เผื่อว่าทำ ทำขนมนิดนึง อ่า อันนี้ของ อุ้ยทำไมฉัน ฉันใส่มั่วซั่วไปหมด อันนี้มันเหลือน้อยเนาะ ก็เลยเอามาใส่ในช่องนี้นะ กันละลาย แล้วก็จะมีแบบครีมทาหน้าทาตาอะไรต่างๆนานานะจ๊ะ ชั้นนี้ก็เอาไว้บันทึก บันทึก เขาเรียกอะไร ประทินผิว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอคนมากในช่วงนี้ แต่เราก็จะต้องพร้อมทุกสถานการณ์ อย่าหยุดสวยแม้มีโควิดนะจ๊ะ อ่ะ ต่อมา มาถึงโซน มาถึงฝั่งนี้กันบ้างนะจ๊ะ จะเป็นฝั่งเครื่องดื่มนะ แล้วก็ซอสต่างๆนะจ๊ะ อ่ะ มารีวิวกันทีละอย่าง เธออย่าปิดสิ ก็จะมีน้ำเปล่าอ่ะแน่นอน แล้วส่วนขวดนี้นะ ขวดนี้ก็คือ เอ่อ เราทำน้ำฝรั่งสกัดเย็นเอาไว้จำเครื่องที่เราทำน้ำสกัดเย็นใช่ไหม เราก็เอามาแช่ตู้เย็นดื่มได้ สองสาม วันเลยนะอันนี้ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบ อ่ะ สเปรย์น้ำแร่เอยหนึ่ง แล้วก็พวกครีมทาหน้านะคะ อันนี้ครีมน้ำตบ แล้วก็น้ำหอมต่างๆที่เราเคยรีวิว แต่ว่าอันนั้นเป็นตู้เย็นเก่า อันนี้เป็นตู้เย็นใหม่แล้วเจ้า ก็เลยมีการเปลี่ยนการจัดวางนิดนึง รวมไล่ลงมาถึงน้ำหอมด้านล่างด้วยนะ อันนี้เซตนี้ก็คือมาดามฟินยังไม่หมด แต่นี่ใกล้หมดละ ใกล้เกลี้ยงละ แล้วก็มีแบบที่ฉีด เอ่อ เขาเรียกอะไร คลาย คลายเสมหะ เขาเรียกอะไร ที่ฉีดคอ อันนี้ดีนะคะ ทำให้แบบชุ่มคอดี อันนี้เผื่อเอาไว้ เผื่อว่า เอ่อ คัดคอนู่นนั่นนี่นะ แล้วก็ครีมทาหน้าต่างๆ เอ๊ะ ทำไมเอาครีมมาไว้กับแยม ก็ที่มันลงตัวพอดีอะเนาะ มีแยมเล็ก เผื่อว่าเราไปซื้อแบบ เอ่อ ขนมปังมาก็ทาแยมเล็กได้ แล้วก็แน่นอนว่าคิวมินซีมีอยู่ทุกที่บนโลก อันนี้น่ารักมากคุณ อันนี้อยากแนะเสนอนิดนึง อันนี้คือโค้กกระป๋องเล็ก กำลังพอดีนะ เราแบบก็ไม่อยากกินแบบว่าเยอะมาก ไม่ได้ไม่ได้แอนตี้หรือใดๆใครนะ ใครจะ ชอบสนับสนุนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ แต่เราแบบเน้นกระป๋องเล็กไว้นิดนึงอะไรเงี้ย คือดับกระหายพอกินพอกรุบกริบ ดื่มพอกรุบกริบพอ เวลาร้อนๆ เวลาท้องอืดนะจ๊ะ อ่ะ เซตสุดท้ายก็จะเป็น นี่พวกซอสต่างๆนะคะ ซอสหมัก อันนี้อันนี้อร่อยดีนะ เอาไว้หมักเอาหมักหมูหมักเนื้อนะ ทานได้ แล้วก็เป็นซอสมะเขือเทศ อุยตายใช้ยาง original มาก ซอสมะเขือเทศแช่ตู้เย็นไว้ นี่พวกนี้ อันนี้น้ำผึ้งนะคะ เห็นไหมของมันต้องมีของมันต้องมีให้พร้อมนะจ๊ะ แล้วก็ซอสต่างๆ และอุ๊ยอันนี้เลิศ อันนี้เลิศ อัน อันนี้คือน้ำจิ้มสุกี้ของ เอ็ม เค เราได้ยินว่า เอ็ม เค เขาไปเอ่อ ถอยตัวน้ำจิ้มสุกี้มาใช่ไหมพอจิ้มปุ๊บ เฮ้ย เอ็ม เค จริงๆ มันได้รสชาติแบบว่า มันได้ feel แบบว่าเวลาที่เราไปนั่งที่ เอ็ม เค เลยอะเราก็ต้มสุกี้เองนี่ เราก็ต้มสุกี้ แล้วเราก็ใส่น้ำจิ้ม เอ็ม เค เห็นไหมเราก็ไม่ต้องออกไปผจญโลกกว้างด้านนอกด้วยการกลัวโควิดด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือได้ถึงรสถึงชาติด้วย แล้วก็อันนี้น้ำสลัดนะจ๊ะ ท้ายแล้วเรามาเปิดช่อง freeze กันสักนิดหนึ่งนะ เวลาอยู่บ้านร้อนๆแน่นอนว่าขาดไม่ได้ก็คือน้ำแข็งต่างๆทำนี่ทำน้ำแข็งไว้นะจ๊ะ แล้วก็พวกอาหารแช่แข็งต่างๆของสด อันนี้เป็นหมูสับเนาะของสดเราก็ไม่อยากให้มันเสียนะ เผื่อว่าเราจะต้มนู่นต้มนี่ที่หลังได้ แล้วก็ไอศครีม แน่นอนว่ามีไอศครีมด้วย แล้วก็พวกของ frozen ต่างๆ อุ๊ย อันนี้เป็นกุนเชียงเห็นไหม คือยุคนี้เนาะอะไรที่แบบ ประหยัดได้ก็ควรจะประหยัดนะจ๊ะ กินได้หลายมื้อเข้าช่อง freeze เรารับรองว่าไม่เสียนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกผัดพริก อันนี้ มันเผ็ดนะยี่ห้อเนี้ย คือถ้าสมมติว่าเราไม่ได้กินเผ็ดเก่งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ใส่ครึ่งซองพออันนี้แนะนำแต่อร่อยไหมอร่อย แต่มันเผ็ดมาก แล้วก็อุ๊ยไอติมและเนี่ยเอาไว้นึ่งทาน ห้าเก๋ากุ้งนะจ๊ะ อันนี้สอยมาจากแมคโคร ฝั่งนี้ก็จะมีไอติมต่างๆเนี่ย มีนอกจากไอติมกระปุกเอาไว้ทานตอนดูซีรีส์แล้วก็จะมีไอติมแท่งด้วย ส่วนอันนี้ไม่อ้วน ไอติมอันนี้ไม่อ้วนเห็นไหม เป็นแบบ light light แล้วก็ถ้าถามว่าก้อนนี้คือก้อนอะไรก็คือเราทำ พวก snack bar ไว้ทานเองทำมาจากธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อ้วนกวนเองนะจ๊ะ อ่าเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับอยากรีวิวบ้างตอนเปิดตู้เย็นกันเถอะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียนะ เผื่อว่าแบบอยากจะตุนของอะไรไว้ในตู้เย็นตอนช่วง work from home อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้มีไอเดียซื้อว่า เฮ้ย อันนี้น่าซื้อ เฮ้ย อันนี้มีบ้างดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเอามาแชร์กันขำๆนะ vlog นี้นะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ